สวัสดีพี่น้องนะครับ มาเจอกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนะครับ กลับมาบ้านนะครับ ลองก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เพิ่นคือว่าแซ่บคักแท้ ซั้นเด้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับพี่น้อง เห็นไหม มาแซ่บนำกันครับ เป็นน้ำตกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศดีๆ ครับ ลม ฝนกำลังสิมาอีกแล้วนะครับ ผักเฮามีสลัดครับ แล้วก็มีโหระพา เสียดายบ่มีบักพริกครับ แต่ว่าเอากะปิมาอยู่เด้นะครับ เอากะปิมาอยู่ คุยกับผักกาดขาวก็ได้ดอก แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง เอากะปิจักหน่อย จวดรสครับเฮา ก่อนที่ฝนสิตก ก่อนที่ฝนจะตก แซ่บครับ มาครับมา หาซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินนำกันพี่น้อง อ้าว นี่เด้ <laughs> บ่มีพริกว่าซั่นว่า พริกเผ็ดดีมาก ผักกาดขาวว่าซั่น กะหล่ำ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่า กำหนดไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อ มื้อนี้เฮ็ดจักโลจักโล เบิดก็คือแบบว่าบ่ได้กินเลยนะ ปาดโธ่ ร้านที่ผมซื้อนี่ห่าลางมื้อเที่ยงเบิดแล้วครับ สุดยอด อร่อยมาก ออนซอนพริก บ่กล้ากินเบิดคำครับ บ่กล้ากินเบิดหน่วย ขออนุญาต ตะกี้นี่กินก๋วยเตี๋ยวนี่ ลูกชิ้น เนื้อ ต้องกินทีหลังเด้พี่น้อง <laughs> ลองก่อนนะ สุดๆ กินลูกชิ้นให้มันเบิดเลยพี่น้อง แซ่บหลาย อยู่กระท่อม เย็นดีดี ขนาดอยู่กลางแจ้งเลยเด้พี่น้อง บ่ได้อยู่ใต้ต้นไม้เลยล่ะ กินเบิดหลายอยู่ ลูกชิ้น เอิ้นบักพริก สุดยอด แซ่บครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ